สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนต่อจากเทอมที่แล้วกันนะคะเด็กๆ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนั่นเองนะคะอ่าก่อนอื่นเลยให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาประวัติศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือ วิชาประวัติศาสตร์ไปหน้าที่ สี่สิบสอง นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้ เราจะเรียนหัวข้อเกี่ยวกับหัวข้ออะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะอ่าเรามาดูซิว่าผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยสาระการเรียนรู้ที่สี่นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะอ่า สาระการเรียนรู้ ที่สี่เรื่องที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องความหมายและความสำคัญของ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะก็จะมีเกี่ยวกับธงชาติ เพลงชาติไทย พระมหากษัตริย์ ภาษาไทยแล้วก็อักษรไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ใน Mind Map อันที่สอง เรื่องของการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่สองนะคะ ต่อไป หัวข้อที่สามนะคะ ที่เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้ก็คือ เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ประเทศไทย เงินตา ดอกราชพฤกษ์ ช้างไทย ศาลาไทย หรือว่าอาหารไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหน่วยนี้นะคะ อ่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือความหมายและก็ความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยว Kruae จะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับสัญลักษณ์ ของธงชาติไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ
การเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่อง สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สัญลักษณ์หมายถึง สิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่ง สัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ชาติ หมายถึงกลุ่มชนที่เป็นพลเมืองของประเทศ มีขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในเขตปกครองของรัฐบาลเดียวกัน สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทยกันค่ะ นักเรียนหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์สามสีคืออะไร ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนคะ สีต่างๆบนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านดังนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือ สีแดง นั้นหมายถึงชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมด ที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทย หรือธงไตรรงค์จะมีสามสีได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ นักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะ ที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่า ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร ที่รุ่นพี่หรือนักพากย์กล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาตินั้น ก็เพื่อให้นักเรียนทุกคนเกิดความภูมิใจว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร และระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะ นักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเรานี้มีประวัติที่ยาวนาน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ อีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจค่ะ สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะ นักเรียนคะ เรียนเรื่องสีของธงชาติไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไร อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอจาก Kruae จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae มีงานให้เด็กๆได้ทำในสมุดวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆหยิบหยิบสสมุดสังคมศึกษาขึ้นมาแล้วเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตามด้วยวิชานะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆวาดรูปธงชาติไทยนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยนั่นเองนะคะธงชาติไทยที่เรียนกันไปแล้ว มีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ นี่คือลักษณะของธงชาติไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ให้เขียนความหมายของสีของธงชาติไทยว่าแต่ละสีนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ จากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ สีแดงหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึง ชาติ เด็กๆก็เขียนมา สีขาวหมายถึงอะไร อ่า เขียนมานะคะ สีน้ำเงินหมายถึงอะไร อ่า พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วปุ๊บ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูเอนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้รับชมคลิปวิดีโอจากครูเอจบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อของเรื่องสัญลักษณ์ของชาติไทย เรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือ เรื่องของธงชาติไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้รู้จักธงชาติไทยความหมายของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยว่าแต่ละสีนั้น มันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะทำงานมาส่งครู อย่าลืมนะคะเด็กๆต้องคัด ให้สวยๆเขียนสวยๆตัวบรรจงบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มนะคะ ในชื่ออัลบั้มของตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอขอจบเรื่องอ่ะสัญลักษณ์ของชาติไทยนั่นก็คือธงชาติไทยในหัวข้อที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในวิชาประวัติศาสตร์ครูเอจะมาสอนในหัวข้อของเรื่องเพลงชาติไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ